สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ในเย็นวันศุกร์ค่ะ สวัสดีพิงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย
เย้
้
<laughs> กลางเดือนแล้ว
ในกลางเดือนที่มาพร้อมกับหนังสือ
ใช่ วันนี้เอาเล่ม สามสิบสี่ วิธีพักผ่อนของคน productive มาฝากค่ะ
เฮ้ยเหมือนเคยเห็น
เล่มนี้ก็เหมือนจะเห็น ใช่ไหม อยู่บนชั้นมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ยังเห็นขายอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือของสำนักพิมพ์วีเลิร์น
อ่า
เออสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าหน้านิดๆสองร้อยนิดๆนะคะ เขารู้สึกว่าเป็นหนังสือที่เปิดไปเปิดที่ร้านหนังสือดูครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็เลยซื้อไปเป็นของขวัญรับปริญญาให้เพื่อน
<laughs> อืม
แล้วเพื่อนเขาก็ดันมีคนซื้อเล่มนี้มาให้เหมือนกันเว้ย
อ้าว
เออ
<laughs>
เออก็คือน่าจะเป็นหนังสือที่หลายคนชอบนะคะ แล้วอันเนี้ยเขาก็เลยซื้อเองหนึ่งเล่มเออ
อืม
ก็เดี๋ยวลอง คือเขาชอบความของวีเลิร์นที่เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดเนาะเหมือนที่เราชอบอ่านกันใช่ไหม จะเป็นแบบว่า
อืม
แบ่งหมวดให้ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งชัดเจนเหมือนกันนะคะ ก็ บทที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกบทนะคะ ง่ายๆก็คือ อันเนี้ยค่อนข้างอ่านง่ายมากๆนะคะ ก็เออเป็นวิธีพักผ่อนของคน productive คือจะพาเราไปดูว่าคนที่เขา productive กันเนี่ยเขาพักผ่อนกันยังไงบ้างในด้านต่าง
อืม
ๆ อืมพักผ่อนเรายังต้อง productive กันเหรอวะในใจคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ พักผ่อนให้ให้ได้อะไรแน่ๆเลย
<laughs> เออ
<laughs> ได้อะไรวะ
แล้วแบบ <laughs> บทที่หนึ่งอ่ะเขาจะแบบเป็นการแค่ใช้วันหยุดอย่างมีประสิทธิภาพเราก็จะพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น อ่า
อืม
เขาก็จะแบบว่า moment แบบใช้เวลาในวันหยุดไปกับการคลายเครียดจากการทำงาน
อืม
อืมก็แบบ ก็อาจจะมีแบบทำอย่างอื่นให้มัน อะไรนะ active มากขึ้นก็คือไม่ได้นอนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็น resource เหรอเป็นซอสให้กับชีวิตในการหยิบมาใช้ต่อได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็บทที่สองก็จะเป็นแบบฝึกฝนจิตใจและสร้างนิสัยที่ดีเพื่อรับมือกับความกดดันในการทำงานอันนี้มันเหมือนกับแบบค่อนข้างไปทางที่แบบว่าฝึกสมาธิฝึกอะไรเงี้ยฝึกจิตใจ
อืม
อืมแล้วก็อันที่สามอันนี้ก็คือบทที่สองต้องเพิ่มเติมว่าแบบเหมือนเขาจะเพิ่มการจดจ่อสิ่งที่ทำให้ช่วยให้แสดงศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยได้อ่านหนังสืออะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็บทที่สามก็คือการเล่นกีฬาและการทำงานอดิเรกมีส่วนช่วยในการพัฒนาทักษะการทำงานอันนี้ก็เหมือนน่าจะชวนไปเล่นกีฬาแล้วก็การทำงานอดิเรกอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเหมือนบอกเราว่าจริงๆมัน productive ได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการเล่นกีฬาแล้วก็การทำงานอดิเรก
อืม
แต่ที่เขาจะเอามาฝากอ่ะคือสี่ห้าหกที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากกว่าอันข้างหน้าที่เรารู้สึกว่าเออทำมาสมาธิหรือว่าการแบบเออการใช้วันหยุดพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเล่นกีฬาอะไรเงี้ยก็น่าจะใกล้ตัวแต่อันที่สี่ห้าหกเนี่ยเขารู้สึกว่าเออน่าเอามาพูดถึงก็คือบทที่สี่จะเป็นการดูแลสุขภาพกายจะช่วยให้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนเล่มก่อนหน้าที่จุ๊บบอกว่าแบบคุณอะไรสักอย่างจากเล่มเออรวยมาตั้งแต่จิตสำนึกที่เขาแบบมีเวลาตอนเช้าในการกินอาหารเออเลยตั้งแต่จิตใจสำนึกที่แบบว่ากินอาหารเช้าแค่เวลาแบบแป๊บเดียวแล้วก็รีบๆทำคือจะเห็นว่าเขาแทบจะไม่มีเวลาในการคิดเลยว่าวันเนี้ยเขาจะกินอะไรเป็นอาหารเช้านึกออกปะเหมือนเป็นรูทีนที่แบบว่าอ้าวเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตร่างกายสุขภาพเขาไม่ได้คำนึงถึงจุดนั้นเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างต่อหลังจากนั้นอะไรเงี้ยคือชีวิตมีแค่การแบบ
จิตใต้สำนึก อืม
active active ในด้านการทำงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบทที่สี่ก็เลยชวนมาว่าการดูแลสุขภาพกายจริงๆแล้วมันมีผลต่อการแสดงศักยภาพออกมาเหมือนกันนะในด้านต่างๆ ทีนี้บทที่ห้าคือการท่องเที่ยวในแบบที่ช่วยเพิ่มทักษะการตลาดและความรู้ไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้นอนเฉยๆนะคะ productive นี้เราต้องเที่ยวเราต้องได้ข้อมูลกลับมาด้วย
โอ้
เออแล้วก็บทสุดท้ายจะแทรกๆไปเป็นบทที่หกเป็นเสื้อผ้านะคะที่สื่อให้เห็นถึงแนวคิดของผู้สวมใส่ว่าเอ้ยเราควรจะสวมเสื้อผ้าประมาณไหนหรือเราดูคนจากประมาณไหนนะในการที่เห็นเขาสวมเสื้อผ้าแล้วประเมินเขาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเริ่มจากบทที่สี่เนาะคือเป็นเล่มที่ของวีเลยปกติมันก็จะมีสรุปให้อยู่แล้วหลังบทเพราะรู้สึกว่ามันก็โอเคดีเหมือนเราให้เห็นความสำคัญของว่าบทนี้จริงๆแล้วเราควรให้ความสำคัญกับ
อืม
bullet ไหนบ้างเนาะอันนี้เดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังนะคะ การดูแลสุขภาพกายจะช่วยให้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ <coughs> สุขภาพกายเนาะเป็นสิ่งที่แบบเราควรให้ความสำคัญเป็นหนึ่ง topic ในหนึ่งปีที่เราพูดคุยกันอยู่แล้วปกติใช่ปะแต่อันเนี้ยคือจะพาไปรู้ว่าจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพกายเนี่ยมันจะส่งผลต่อการทำงานของเราด้วยนะคือให้มองว่าคนเราถ้าไม่ป่วยอ่ะมันก็จะมี performance ในการทำงานได้แบบเต็มร้อยใช่ไหมให้ลองคิดง่ายๆประมาณนั้น
อืม
ทีเนี้ยหนังสือมันก็เลยบอกว่า สุขภาพกายจะเป็นยังไงถ้าขึ้นอยู่ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่กินเข้าไปในแต่ละวัน
อืมอืม
อ่ะเขาบอกว่าญี่ปุ่นน่ะก็จะมีสุภาษิตคือต้องบอกว่าหนังสือมันจะ based on ความเชื่อของญี่ปุ่นเนาะเป็นแบบเออพื้นฐานของคนญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าในญี่ปุ่นมีสุภาษิตหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า บุจิโคเรเมอิบะซึ่งมีความหมายว่า ต่อให้เป็นม้าแข่งฝีเท้าดีสักเท่าสักแค่ไหนแต่ถ้าได้รับบาดเจ็บจนวิ่งไม่ไหวก็ไม่มีทางที่จะคว้าชัยชนะมาได้
อืม
เออ อืมเขานึกถึงว่าแบบสมมติเราไม่ได้กินอาหารเช้าแล้วเรากลายเป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะอะไรเงี้ยเออมันก็จะส่งผลต่อการทำงานสมมติว่านั้นมีเรามีประชุมตอนเช้าเนาะศักยภาพเราก็จะไม่เต็มร้อยในตอนเช้า
อืม
อืมเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยชี้ให้เห็นนะว่าแบบการดูแลสุขภาพร่างกายมันสำคัญเขาบอกว่ายิ่งงานยุ่งยิ่งต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารเขาก็เลยแบบเล่าให้ฟังว่าคนเขียนเนี่ยนะคะเออชื่ออะไรนะคนเขียนเขาก็บอกว่า คนเขียนคืออิเกโมโตะคัตสึยุกินะคะก็คือคุณคัตสึยุกิเนี่ยก็บอกว่าการมีสุขภาพที่ดีของเขาเนี่ยเขาอะซีเรียสมากเลยนะแบบสมมติเขาต้องเป็นคนที่ย้ายสถานที่ในการทำงานบ่อยเดินทางไปหลายที่ใช่ไหม
อืม
เขาจะรู้สึกว่าเขาต้อง plan ก่อนว่าถ้าเขาจะเข้าพักที่เนี่ยเขาต้องดูรอบๆว่ามี market ไหมหรือว่ามีแบบสถานที่ขายผลไม้ให้เขาเตรียมไว้สำหรับกินตอนเช้าไหมคือตอนเช้าเขาจะกินผลไม้เท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วต้องเป็นผลไม้ที่ปลอดสารพิษด้วยเออคือจริงจังถึงขั้นนั้นเออเขาบอกว่า
อืม โอ้โห
เขาจะเป็นหลักพื้นฐานคือ จะไม่กินอาหารที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย เออดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยคือเป็น
อืม
based on นี้หมดเลยนะคือดื่มน้ำเยอะๆไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> ซึ่งเราทำไม่ได้
อืม
เออหลีกเลี่ยงอาหารที่ใส่สารปรุงแต่งกินอาหารจำพวกโปรตีนหรือเลี่ยงอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตไม่กินอาหารหลังสองทุ่ม
โอ้สุดยอด
คือจริงๆมันมีที่มา ใช่คือมันมีที่มาเว้ยเขาอะเคยเป็นคนที่น้ำหนักประมาณร้อยหนึ่งหรือเก้าสิบเนี่ยแหละมาก่อนแล้วเขารู้สึกว่าพอเขานั่งเครื่องบินอะแล้วเขารู้สึกว่าพุงเขาอะมันเริ่มจะต้องแบบถอด ถอดกระดุมแล้วก็เอาผ้าคลุมเพื่อนคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ในการนั่งเดินเดินทางกลับบ้านอะไรเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่เขาเริ่มจะวิกฤตละเขาเลยต้องหันกลับมาลดน้ำหนักเว้ย
อืม
เออแล้วเขาก็เลยกลายเป็นคนหันกลับมาดูแลร่างกายสุขภาพตั้งแต่นั้นเลยแล้วก็เขาบอกว่าพอเขาดูแลสุขภาพแล้วสุขภาพกายมันดีอ่ะการทำงานของเขาอ่ะมันก็กลับมามี performance มากยิ่งขึ้นจริงๆเออแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เขาจะระมัดระวังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มันอาจจะดูสุดโต่งไปเนาะอะไรแบบที่แบบว่าเอ้ยฉันจะไม่กินอาหารที่มันปนเปื้อนอะไรเลยใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันส่งผลต่อการทำงานจริงๆแบบ performance ในการทำงานเราของเราอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะดูแบบ ดูแบบยากเนาะสำหรับเรา
ทำได้ ยังไงทำได้มันก็ดีอะเนาะ
เออ เออ
ทำยากมากเลย
ใช่เออแล้วเขาก็เลยเหมือนกับต้องวางแผนก่อนล่วงหน้าเนาะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของอาหารการกินเป็นอันดับแรก อืมก็จริงจังมากนะคะแล้วก็เออ
อืม
มี มีอันหนึงที่เขาพูดว่าเราควรกำควรคำนึงถึงความปลอดภัยของอาหารเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองในอีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าด้วย
อืม
<laughs> เหมือนเราแบบเออต้องแบบถ้าเกิดว่าเราอยากมีชีวิตอยู่นานๆทำงานได้นานๆเราก็ต้องกินอะไรที่มันแบบดูแลสุขภาพเนาะให้ความสำคัญกับมันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอะไรเงี้ยก็จะเป็นการยึดถือปฏิบัติที่ดีแล้วก็จะทำให้มีสุขมีอะไรนะมี
อืม
performance ในการทำงานเรามีสมรรถภาพเหรอในการทำงานที่แบบเออเต็มที่
ประสิทธิภาพ เออเออ
เออประสิทธิภาพ เออประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ผลงานของเราที่ออกมามันก็จะดีด้วยเราไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยฉันปวดท้องฉันต้องกินยาหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยในการระหว่างทำงานอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่
อืม
เราอาจจะมองข้ามไปนะคะก็เลยแบบเอ้ยหยิบมาถกกัน
อืม
อ๋อแล้วก็การที่เราดูแลตัวเองอ่ะมันจะส่งผลให้แบบภาพลักษณ์ของเราด้วยสมมติว่าเราทำหน้าที่เป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าเราทำหน้าที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยการที่เราแบบเออดูแลสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบภาพลักษณ์ให้องค์กรด้วยอ่ะเออแล้วแบบเออจะทำให้ดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเขาบอกเหมือนเขาจะชอบโยงกับการที่แบบว่าถ้าเรามองที่คนคนนี้ทำไมคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยถึงแบบ
อืม
มีรูปร่างอ้วนท้วนอ้วนท้วมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ดูแลเรื่องการกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออดื่มมากเกินไปหรือเปล่าถึงได้แบบมีสภาวะการลงพุงใดๆก็ตามอะไรเงี้ย อืม
อืม
แล้วเขาก็เหมือนชี้โน้มน้าวประมาณว่าสาเหตุที่ทำงานไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกง่วงเนี่ยก็จะมีอาการเหนื่อยแล้วก็หอบง่ายเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอ่ะกินเยอะเกินไปไหมในบางครั้งอืมหรือว่าเราอาจจะคิดได้ช้าลงเพราะว่าเราอ้วนขึ้นนั่นแหละอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม ก็คือมันเป็นผลพวงกับทุกอย่างอะเนาะ
เออซึ่งก็ อืมเป็นผลพวงใช่
สุขภาพอะอืม
จริงเขาอะเคยทำ challenge ตัวเองจากตอนนั้นประมาณเก้าสิบหรือร้อยโลอะเหลือเพียงห้าสิบเจ็ดโลในเก้าเดือนด้วยนะ
สุดยอด
แบบ เอออึ้งมากแล้วคือเขาแบบค้นพบวิธีการลดความอ้วนในแบบของเขาซึ่งเขาไม่แนะนำให้ทำตามก็คือว่าเขาออก cardio ทุกวันเลยแล้วก็งดกินหลังสองทุ่มแล้วก็ไม่กินเหล้า เลิกกินเนื้อ
อืม
<laughs> ไม่กินของหวานกินมังสวิรัติโอ้
โอ้ไม่ ไม่กินของหวานอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ย
เหมือนกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องลดไหมเออ
สุดยอดไปเลย
จริงเขาบอกว่าเขาต้องฝึกความอดทนอย่างมากในการข้ามคืนหิวความหิวคืนนี้ไปให้ได้
เออ
<laughs> ฟังดูคุ้นๆจังเลย <laughs> แล้วก็อีกสำเรื่องสำคัญนอกจากการกินใช่ไหมที่เป็นการดูแลสุขภาพร่างกายก็คือการนอนพักผ่อนให้เพียงพออันเนี้ยคือเป็นอันที่แบบเราพยายามเน้นย้ำกับตัวเองมากว่าเราต้องนอนให้เพียงพอเพราะว่าตอนเช้าเราจะได้มีตื่นไปทำงานแล้วเราไม่ง่วงเออมันก็จริงมันกระทบต่อการทำงานจริงๆ
อืม
เขาบอกว่าผมจึงคิดว่าแต่ละวันของเราไม่ได้เริ่มต้นในเช้าวันรุ่งขึ้นแต่เริ่มต้นตั้งแต่ในคืนวันก่อนหน้าก็คือเราไม่กินดึก <laughs> เราก็นอนเลย
เออ
ต่อไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกับโน้มน้าวการพักผ่อนการทานเนาะแล้วก็การออกกำลังกาย
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกเออเขาพูดถึงความคิดด้วยเขาบอกว่าร่างกายกับจิตใจอาจจะสัมพันธ์กันเมื่อเปลี่ยนท่าทางความคิดก็เปลี่ยนตาม
อืม
เขาบอกว่าเหมือนให้ลองสังเกตว่าเราอ่ะจะมีการจดจ่อกับงานที่มากขึ้นน่ะก็ต่อเมื่อที่แบบว่าเขาให้เราลองสังเกตง่ายๆว่า ท่านั่งของเราในการทำงานอ่ะมันจะส่งผลเหมือนร่างกายมันจะโคกับจิตใจใช่ไหมส่วนสมมติถ้าเราง่วงง่วงเบลอๆเราก็จะแบบห่อตัวงอตัวคอตกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าทำงานได้ช้าลงอะไรก็ช้าไปหมดเออต้วมเตี้ยมเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ลองนึกถึงว่าตอนที่เราแบบวิ่งหนีไฟไหม้หรือว่าเราเจอเสือในป่าแล้วเราจะรู้สึกว่าเท้าเราอ่ะมันจะยกขาเท้าส้นเท้าขึ้นตลอดเวลาเพื่อพร้อมวิ่งแล้วตาเราจะมองไปที่เสือใช่ไหมหรือว่ามองไปที่กองเพลิง
อืม อืม อืม
ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้เอาอันเนี้ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างเช่นว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบต้องการจดจ่อกับมันแล้วก็แบบลองยกเท้าขึ้นเพื่อดึงสติตัวเองดูแล้วก็แบบเออทำงานต่ออะไรเงี้ยแล้วก็การปรับเปลี่ยนท่าทางในการที่แบบการนั่งอะไรเงี้ยก็คือแบบให้เหมือนตอนที่เรากำลังจะวิ่งหนีเสือ <laughs> เออเออจะช่วยให้เราแบบจดจ่อกับงานได้มากขึ้นแล้วก็โดยการทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ปลายเท้าแล้วก็ยกยกส้นเท้าขึ้น <laughs> คือการเปลี่ยนท่าทางจะเปลี่ยนความคิด
อืม เออ อื ม
เออเหมือนนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ครึ่งครึ่งตัว
อืม อืมอืม
ติดก้นครึ่งก้นแล้วก็แบบเออจิกเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออทำงานเก่งเกินไปหรือเปล่า
เออ นั่นสิติดใจอยู่ที่เท้าตอนนี้
ใช่ก็คือโดยสรุปบทที่สี่นะคะก็เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพไม่ควรกินอาหารแล้วเข้านอนทันทีเพราะนอกจากทำให้อ้วนแล้วยังส่งผลกระทบต่อศักยภาพการทำงานในวันรุ่งขึ้นด้วยพักผ่อนให้เพียงพอทุกวันแล้วก็ให้นอนพวกหนุนหมอนที่เหมาะกับสรีระตัวเองอ่ะเพื่อเพิ่มคุณภาพของการนอนหลับแบบหลับให้สนิทอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าการฝึกกล้ามเนื้อหรือการทำงานเราควรทุ่มเททำเฉพาะสิ่งที่จำที่จำเป็นอย่างเต็มที่ในเวลาสั้นๆคือเขาให้ลองฝึกท่าทางการทำงานเนาะเป็นเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ตระหนักไว้ว่าการแสดงท่าทางจะส่งผลต่อความคิดและความรู้สึก
อืม
ดังนั้นสมมติถ้าไม่อยากง่วงจะสังเกตได้ว่าสมมติหลังบ่ายเขามีทำแลบยืนทับเนาะยังขยับตัวตลอดเวลาเขาจะไม่รู้สึกง่วงเลยแต่ถ้าเขานั่งทำที่โต๊ะมันจะรู้สึกง่วงดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนท่าทางเนกอะไหมเออมันก็จะสัมพันธ์กันกับจิตใจเออก็ก็จริงอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเออ
อืม อืม รู้สึกฟังฟังฟังแล้วคิดถึงอันเนี้ยพิงเวลาเหมือนเราดูกันพวก acting การแสดงละครมันจะที่มันจะมีสอง way อะที่แบบ inner ออกมาข้างนอกหรือไม่ก็ทำข้างนอกให้มันเข้าไปข้างในอ่ะอันนี้ก็เหมือนแบบทำข้างนอก
อืม อืม เออ จริงทำข้างนอกให้ไปข้างแต่เคยจริงๆก็คือถ้าพูดถึงการทำข้างนอกไปถึงข้างในนะเคยฝึกการหลอกตัวเองด้วยการยิ้ม
เออ อืมอืมอืม
ยิ้มอะว่าเราแบบเอ้ยเราเป็นทัศนคติแบบร่าเริงแจ่มใสใช่ไหมไม่ใช่คนเครียดง่ายแล้วก็ยิ้มกับตัวเองหน้ากระจกแล้วเราก็รู้สึกว่าให้หลอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันรู้สึกยิ้มจริงๆนะอะไรเงี้ยมันก็เออเคยทำว่าแบบเออก็ช่วยได้นะเราผ่อนคลายได้อะไรเงี้ยก็เป็นการพักผ่อนที่
เออเออ อืม
productive หรือเปล่าคะ <laughs> เป็นเพื่อน
เออ
productive หรือเปล่าคะ
ดู active ทุกอย่างมาก
เออตลกแล้วก็บทที่ห้านะคะเป็นการท่องเที่ยวในแบบที่ช่วยเพิ่มทักษะการตลาดและความรู้แค่ฟังก็รู้สึกว่าแบบเออต้องไปเที่ยวแบบเพิ่มทักษะการตลาดยังไงวะ
ๆ
เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคือโดยภาพรวมอะเขาจะนำเสนอให้เวลาที่เราไปเที่ยวอะเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องคิดว่าเราจะไปเรียนรู้อะไรจากที่นั่นได้ด้วยอย่างเช่นไปเก็บไปเก็บวัตถุดิบอะไรจากแหล่งนั้นมาสมมติว่าอาสมมติคนเขียนเขามีพวกเขามีทักษะด้าน
สุดยอด
marketing ทำงานด้านที่ปรึกษา marketing อะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาก็จะพูดอะไรที่มันเป็น marketing เขาก็จะบอกว่าเนี่ยสมมติว่าเขาจะไปเที่ยวอะเขาก็จะใช้
อืม
moment แบบว่าปาลูกศรปาลูกดอกลงไปในแผนที่นั้นที่ไม่เคยไปอะแล้วก็แบบ ดูดีว่ามันไปลงที่ไหนแล้วก็ลองดูว่ามีตรงไหนที่เขาไม่เคยไปบ้างแล้วมันมีอะไรที่ให้เขาเรียนรู้ได้บ้างไหมนะในจุดนั้นในบริเวณนั้นสมมติได้ไปจังหวัดนี้ใช่ไหมก็ลองทำข้อทำหาข้อมูลดูว่าเฮ้ยที่นี่มีอะไรให้น่าสนใจไหมที่เขาไม่เคยไปแล้วเขาจะได้เรียนรู้อะไรเงี้ยแล้วก็พอหาข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดแล้วก็เจาะลงไปว่าจุดไหนพอจะไปได้บ้างนะอะไรเงี้ยแบบไปเรียนรู้สมมติถ้าไปบ่อเกลือที่น่านเขาจะไปเรียนรู้อะไรได้บ้างนะอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะอยากรู้วิธีการทำเกลือหรือว่าทำเกลือแล้วส่งออกไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็นอกจากนั้นน่ะก็บอกว่าให้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมแบบรอบๆนั้นน่ะว่าแบบสมมติถ้าเราแผน A ของเรามันล่มอ่ะแผน B อ่ะเรามีอะไรต่อบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย productive จริง
เออเขามีมุมมองที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเขามีความคิดที่ว่าถ้าการไปเที่ยวของเขามันคือไปการเนาะเป็นการไปนอนโง่ๆแล้วให้เวลามันผ่านไปอ่ะเขารู้สึกว่ามันคือการไปเที่ยวที่เขาไม่ได้อะไรเลย
ๆอืม โอ้โห โอเคสุดยอด ต้องเป็นคน active มากๆอะถึงจะแบบเล่มนี้ตอบโจทย์สุด
<laughs> ก็เลยแบบโอ้ เออ ตลกดี อืม เขาบอกว่าผมแทบจะไม่ไปเที่ยวสถานที่เดิมๆในวันหยุดเพราะที่นั่นไม่มีสิ่งใหม่ให้ผมพบเจออะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเลือกด้วยนะว่าแบบสถานที่นั้นมีอะไรที่ไปแล้วได้เรียนรู้จริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าปาลูกดอกแล้วไปที่ไหนก็ไปอะไรเงี้ยเออก็แบบเออท้าทายชีวิตมาก
ๆโอ้โห สุดยอดอะ <laughs>
เออแล้วเขาก็มีการเตือนไว้ว่า
นับถือค่ะ
บางเออบางคนอาจจะไม่ enjoy กับการทำข้อมูลไปก่อนนะครับแต่ว่าการที่ผมได้แบบเออ search ข้อมูลก่อนไปเหมือนทำข้อมูลก่อนไปว่าที่นี่มีอะไรให้เที่ยวบ้างแล้วทำแผน B ไปมันก็ทำให้ผมเพลิดเพลินในการเตรียมทริปเหมือนกันครับ <laughs>
โอ เคค่ะ
ก็แบบตลกดีเหมือนเขาบอกว่าจริงๆมันก็เพลิดเพลินได้นะเป็นการได้เรียนรู้อารยธรรมแถวนั้นว่ามีอะไรบ้างหรือว่ามีประวัติใดๆแล้วก็นอกจากว่าจะดูว่ามีอะไรให้เที่ยวอ่ะก็ศึกษาไปถึงประวัติความเป็นมาว่าเฮ้ยที่นี่มันเป็นอย่างนี้มาให้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงอย่างนี้ทำไมถึงอย่างนั้นบ่อยๆแล้วก็จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
รู้จักตั้งคำถามสุดยอด
เออเหมือนที่เราไปเหมือนที่เราไปพิพิธภัณฑ์กัน
เออ ถามว่าอันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่เตรียมมาขโมยแล้วหนึ่ง
เออ เออแล้วเขาก็เออแล้วเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นเขาบอกว่าจริงๆข้อมูลพวกเนี้ยมันได้หมดเลยอย่างเช่นว่าสมมติเราไปเที่ยว local ใช่ไหมเราไปที่ที่คนยังไม่บูมยังไม่ฮิตยังไม่เป็นที่ท่องเที่ยวเงี้ยเราก็จะได้ rate ราคาที่ไม่สูงมากแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ความเป็นไปของคนในพื้นที่นั้นได้จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยความชอบเขาคืออะไรแล้วก็ เขาแบบถ้าเราเอาสินค้าประเภทนี้ไปลงในพื้นที่นี้มันจะมีการตอบกลับยังไงนะเหมือนเราเหมือนเราเป็นแบบอะไรนะนักลงทุนประมาณหนึ่งเลยประมาณว่าไปดูว่าคนในพื้นที่นี้เขายังอยากได้อะไรเป็นสินค้าแล้วเราก็เออวางแผนว่าเอ้ยในอนาคตอาจจะเอาอันนี้มาลงขายได้นะอาจจะตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยคือ marketing มากอ่ะ
อืม สุดยอด
อืมก็แบบเหมือนได้ข้อเออ
ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำนี้ <laughs>
เป็นการท่องเที่ยวที่ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือทำงานก็ต้องค้นข้อมูลล่วงหน้าอะไรเงี้ยก็ตลกดีเหมือนเอาอาวุธไปด้วยเขาบอกเงี้ยมันจะได้มีแผน A แผน B
เออดูเป็นคือต้องเหมาะกับคนชอบวางแผนมากๆเลยเนาะหมายถึงว่า
ใช่
วันหยุดยังต้องวางแผนเลยอ่ะเออ
เออ เขารู้สึกว่าเออมันก็ดีตรงจุดที่มันไม่ต้องมีกิจกรรมให้ต้องทำเยอะถ้าต้องทำแผนว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ยากแล้วนะเออแต่ถ้าเป็นแค่แบบหาว่าจะไปที่นี่แล้วที่นี่มีอะไรให้เที่ยวอ่ะเขาก็เป็นคนที่ทำแบบนั้นเว้ย
อืม
<laughs> สมมติถ้าเขาไปอ่ะเขาก็จะชอบหาว่าเออมีอะไรให้เที่ยวบ้างแต่ก็คงไม่ถึงขั้นที่แบบว่าไปหาประวัติความเป็นมาก่อนไปอ่ะนึกออกปะ
เออ เออ
คงไป search หน้างานอ่ะเออ
เออไปถามคนตรงนั้นละกัน
ว่าเอ้ยสงสัยตอนนี้หาตอนนี้เออ แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเราอ่ะก็จะชอบถามอะการที่เราชอบถามคนนู้นคนเนี้ยเราก็เหมือนจะได้แบบรู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วถ้าอันไหนที่เราแบบไม่มั่นใจข้อมูลไม่ตรงกันเราก็สามารถ search อินเทอร์เน็ตได้อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาให้เรา confirm ใน confirm เช็คข้อมูลด้วยทุกครั้งที่เราคุยอะไรเงี้ยเออคือก็แบบเอ้ยต้องเป๊ะมากขนาดไหนเออก็ตลกดี เป็นการเที่ยวที่เออเก็บข้อมูลนะคะบทสรุปบทที่ห้าก็เลยบอกว่าการพบเจอสิ่งใหม่ในสถานที่ที่ไม่เคยไปถือเป็นการเพิ่มลิ้นชักให้ตัวเองเขาเปรียบเทียบแหล่งพวกเนี้ยว่าลิ้นชักว่าแบบพร้อมที่จะดึงออกมาแล้วก็หยิบสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นวัตถุดิบต่างๆมาใช้ในการทำงานในอนาคตได้หลังจากที่เรากลับมาจากไปเที่ยวแล้ว
เออ อืม
แล้วก็การพบเจอเรื่องปกติของท้องถิ่นเท่ากับได้พบเจอเรื่องแปลกใหม่สำหรับตัวเองเพราะว่าเราไม่เคยไปใช่ไหมล่ะเราก็ได้เรียนรู้แล้วเขาก็บอกว่าตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานที่ที่ไปแล้วพยายามหาคำตอบเอออันนี้คือวิธีการแล้วก็ค้นหาข้อมูลและวางแผนสำรองก่อนไปเที่ยวโดยตัดสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมทิ้งไปเพราะว่าพอแบบคนนิยมแล้วการท่องเที่ยวตรงนั้นมันก็จะเหมือนแบบไปแย่งกันกินแย่งกันใช้สถานที่เสื่อมโทรมอะไรเงี้ยแล้วก็คาครองชีพก็จะแพงอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะไปตรงที่คนบูมบูมอ่ะเขาให้ไปหลังจากที่คนไม่ไปแล้วอย่างเช่นว่า
อืม อื่ ม
เอ่อเที่ยวตามรอยเรื่องนี้ละครเรื่องนี้หนังเรื่องนี้แล้วก็พอมันซาลงไปก็ค่อยไปอะไรเงี้ยเออ
อืม อื ม
ไปดูแบบต้องการไปดูวิถีชีวิตเดิมของคนที่นั่นเท่านั้นไม่เอาตอนที่แบบต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเพื่อเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเออ
ไม่เอา เออไม่เอาตอนดังแล้ว
ใช่แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นระหว่างไปเที่ยวถือเป็นโอกาสในการฝึกปรับตัวตามสถานการณ์คือด้วยความที่เขาบอกว่าต่อให้เขาหาข้อมูลไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะเขาก็ไม่ได้หาไปขนาดที่แบบว่าเฮ้ยต้องแบบเดินไปทางไหนซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามันมีหน้างานแบบเกิดเรื่องอ่ะเขาก็เหมือนได้ฝึกได้ฝึกการแก้ปัญหาของตัวเองเฉพาะหน้าด้วยด้วยความที่เขาไม่เคยไปมาก่อนซึ่งถ้าเขาเคยไปสถานที่นี้มาก่อนเขาก็จะรู้ไงว่า
อืม
เฮ้ยถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฉันต้องไปตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นซึ่งเขาไม่ได้ฝึกสมองเลยเว้ย <laughs> มันก็เลยจะไม่ productive เว้ยเขาต้องไปที่ที่เขาไม่เคยไป
อื ม โอเค
แล้วก็แก้ปัญหานะขนาดนั้นเออตลกเอออันนี้ก็น่ารักดี
เออ
<laughs> แล้วก็เขาบอกว่าให้ลองทำสิ่งที่แตกต่างไปจากกิจวัตรประจำวันด้วยการกลับบ้านโดยใช้เส้นทางอื่นเขาบอกว่าเออปีละปีหนึ่งที่เป็นเทศกาลหนึ่งครั้งลองกลับบ้านไปดูว่าเขาเที่ยวกันยังไงอยู่กันยังไงโดยกลับบ้านโดยที่แบบเปลี่ยนเส้นทางไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตลกดี
เออ เออ เออก็ดีนะ
แล้วก็ ย้อนกลับเออย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของตัวเองด้วยการกลับไปเยือนบ้านเกิดเขาบอกว่าการกลับบ้านเกิดอะมีข้อดีคือพอเราจะได้เห็นในช่วงเทศกาลของบ้านเราหรือกับเส้นทางที่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเขาก็จะบอกว่ามันเหมือนให้เราอะกลับไปดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากจากเดิมอะมากแค่ไหนแล้วจากที่เราเคยอยู่แล้วเราก็จะเหมือนได้ทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราอยู่ในจุดเนี้ยเราต้องการเดินไปจุดไหนต่อของชีวิตเอ้ยมันเป็นการท่องเที่ยวแบบอืมไม่ได้พักผ่อนอย่างเดียวนะมันเหมือนให้เราแบบเออฉุกคิดกับชีวิตทบทวน
อืม อืม เออ
productive สุดๆ เออแล้วบทสุดท้ายก็คือ
ได้ทบทวนเออ
เออ <laughs> เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่แบบที่เราไม่ค่อยทำกัน
คือ
แล้ว <laughs> แล้วก็บทที่หกก็จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อให้เห็นถึงแนวคิดของผู้สวมใส่
อ๋อ ยังไง
อันนี้ก็คือแบบอยากหยิบยกมาสั้นๆว่าแบบเออเขาจะพูดเขาจะพูดแบบว่าเออเขาบอกเนี่ยสรุปบทที่หกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดสูทหรือชุดลำลองเราก็ควรเลือกใส่ชุดที่มีขนาดพอดีตัวเขาบอกว่าหลายคนอยากดูดีอยากดูดีในที่ทำงานโดยการที่แต่ว่าด้วยความที่เป็นญี่ปุ่นนะก็คืออยากจะใส่เสื้อผ้าที่
อืม อืม
oversize แต่ว่าการที่แบบคุณลองใส่
อืม
oversize เลยมันไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นมาในทันตาในครั้งแรกที่คุณเริ่มลองแต่งตัวดังนั้นให้คุณลองทุกอย่างด้วยการแต่งตัวที่พอดี ก่อน
อืม
แล้วก็ดูว่าคุณเหมาะกับประมาณไหนในในแบบเซตประมาณไหนในการแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยแอบคิดต่างอันหนึ่งที่เขาบอกว่า เออเสื้อผ้าที่ควรใส่อ่ะมันควรเป็นชุดที่พอดีเท่านั้นถึงจะทำให้คุณดูดีหรือว่าแบบเออทำให้แบบเออคนที่มองมาแล้วรู้สึกว่าคุณดูดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเหมือนเขาบอกว่าเราจะประเมินคนว่าใส่ใจใส่ใจ
อืม
การทำงานไหมส่วนหนึ่งก็ดูจากการแต่งตัวหรือว่าประเมินว่าแบบเสื้อผ้าที่ใส่รองเท้าที่ใส่อะไรใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาวันหยุดก็ควรจะแต่งตัวให้ดูดีเพื่อแบบเออคนจะได้แบบดูในภาพลักษณ์ของคุณว่าเป็นคนที่แบบใส่ใจให้เกียรติกับ การทำงานและชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันควรจะเป็นวันหยุดที่เราไม่ควรเอามาเกี่ยวข้องกันแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาแบบน่าจะเป็นความเชื่อเออลักษณะค่านิยมเนาะที่มันเชื่อมต่อกันว่าชีวิตปัจจุบันก็ควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยเออ
เออ อ่านอ่านที่พิงอ่านมาเรารู้สึกว่าเขาเป็นคน perfectionist คนหนึ่งมากๆเลยนะ
<laughs>
เราทำไม่ได้
เออ
แต่ทำได้มันก็ดีแต่เราเป็นคนหนึ่งที่น่าจะทำไม่ได้
ใช่เพราะเขาถึงขั้นที่บอกว่า คนที่แต่งตัวเรียบร้อยแม้แต่ในวันหยุดถือเป็นคนที่ให้เกียรติสถานที่และคนอื่นอืม
เออ
อันเนี้ยแอมเห็นต่างเออเออแล้วก็ <laughs> แต่กันนี้ก็มีบอกว่า
<laughs> โอเค
<laughs> เสื้อผ้าที่ผู้บริหารหรือนักธุรกิจเลือกใส่สามารถดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนลูกค้าอันนี้เขาน่าจะมองในมุมมองที่ตัวเองเป็นนักการตลาดมั้งเนาะอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเสื้อผ้าที่ใส่อะไรเงี้ยก็แบบดึงดูดให้คนเข้ามาหาเราเป็น
อ่า
first impression อะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็ใช่
เออแล้วเออแล้วเขาก็แบบบอกว่าคนที่ไม่ดูแลของใช้ตัวเองจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ใส่ใจในการทำงานอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการมองภาพลักษณ์มากเกินไป
จริง
คนเซอร์เซอร์เนี่ยจะทำงานไม่ดีได้ไหมนะอะไรเงี้ยเขาแอบตั้งคำถาม
อืม
<laughs> พอเขาอ่านมาถึงจุดนี้เออแล้วก็เขาบอกว่าเสื้อผ้าจะสื่อถึงแนวคิดและเป็นเอกลักษณ์ของผู้สวมใส่อันนี้ก็จริงแต่ว่าในมุมในมุมหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยคือเขาบอกว่าเออเราจะมองตัดสินคนเนี้ยจากการทำงานน่ะก็คือดูเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เขาว่าบางครั้งมันก็ไม่เสมอไปไป
อืม แล้วแต่งานแล้วแต่งานเพราะว่าคนที่ทำงานสายงานอาร์ตงานศิลป์งานติดอืมอืมมันต้องแปลกอยู่
อืมอืมอืม เออ
<laughs> แต่ถ้านักธุรกิจอ่ะอาจจะต้องอืม
<laughs>
เป็นทางการเหรอเอ่อ
ใช เออ
เออเออ
<laughs> มองในมุมผู้บริหารอะไรเงี้ยต้องมาอาจจะต้องเป๊ะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ประมาณนั้นค่ะที่เอามาให้ฟังขำๆกันแต่ก็รู้สึกเป็นหนังสือที่
เออ อืม
อ่านง่ายดีแล้วก็เออสนุกดี
เอออันไหนดีก็ยังไงอันไหนพอจะมาเป็นในวิธีของตัวเองได้ก็ลองมาปรับใช้กันดูนะคะ
<laughs>
โอเคเนาะเล่มนี้ก็เป็นเล่มเล่มเล่มพักผ่อนที่แบบต้อง
โอเค
active ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นของคน
<laughs>
productive นะคะถ้าใครอยากพัฒนาตัวเองและอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็มาทำตามเล่มนี้ได้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะยังไงก็วันนี้ขอบคุณพิงค์มากๆนะคะไม่มีเวลาให้ wrap up เดี๋ยวจบเลยละกันนะคะ <laughs> ได้โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ